안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันดีกว่ากับเรื่องราวของ LISA at Celine Bangkok ในวันนี้นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยลิซ่าของเราเข้าร่วมงานเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับถ่ายรูปที่backdrop ของทาง Celine เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันแฟนๆก็บอกว่าประทับใจกันมากๆเลยสำหรับลุคของลิซ่าในวันนี้ที่มาในธีมของแม่เสือสาวแม่เสือใจนะครับเท่มากๆครึ่งบนแฟนๆบอกว่าพอยังไม่ได้ดูทั้งตัวเนี่ยลิซ่าคือสวยน่ารัก มากๆเลยนะครับตั้งแต่ทรงผมเลยที่มีการดัดลอนออกแนวแบบว่าหยิกๆหน่อยนะครับก็มีความวินเทจและเครื่องหน้าลิซ่าเนี่ยก็เข้ากับผมทรงนี้มากๆด้วย นอกจากนั้นเนี่ยการแต่งหน้าของลิซ่าวันนี้แฟนๆเนี่ยให้ 10 10 10 ไปเลย มีความสไตล์เกาหลีบวกกับสไตล์ไทยด้วยนะครับและที่สำคัญทำให้ลิซ่านั้นดูตะมุตะมิเหมือนตุ๊กตามากๆ พอมาเจอกับเสื้อที่เป็นลายเสือดาวแบบนี้นะครับเป็นแจ็คเก็ตลายเสือดาวแล้วก็ด้านในนั้นจะมีความเป็นลูกไม้ลูกไม้หน่อย มันยิ่งทำให้ลิซ่านั้นเนี่ยดูสวยน่ารักตะมุตะมิ แต่ก็แอบเซ็กซี่เผ็ดแล้วก็เท่ไม่เบา ยิ่งมาเจอกับกระโปรงสั้นๆแบบนี้แล้วด้วยโอ้โห อันนี้แหละคือเป็นการเพิ่มความแซ่บให้ลิซ่าเข้าไปพลิก100 เม็ดเลยก็ว่าได้นะครับสาว Celine คนนี้ในงาน Celine ที่ช็อปของทางประเทศไทย สวยปังมากๆ ตอนนี้เนี่ยรูปจากสื่อมวลชนมากันเพียบเลยทั้งคลิปทั้งรูปแบบชัดๆ เราได้เห็นความสวยปังของลิซ่าแบบเต็มตาแน่นอนนะครับแฟนๆต่างบอกว่าลิซ่าวันนี้คือสร้างความประทับใจตั้งแต่ลุคสวยๆเท่ๆเซ็กซี่ของลิซ่าในตอนเปิดงาน แต่ว่าที่น่าประทับใจไปมากกว่านั้นก็คือลิซ่าของเรานะครับทุกคนมางานที่ประเทศไทยบ้านเกิด พอเดินเข้าไปตรง backdrop Celine ปุ๊บสิ่งแรกเลยที่ลิซ่าทำนั่นก็คือ ยกมือไหว้สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนไทยแล้วก็ต่างประเทศที่มาในงานครั้งนี้รวมไปถึงแฟนคลับกันด้วยนะครับลิซ่ายกมือไหว้สวัสดีแบบสวยๆตั้งใจไหว้เลยนะครับไม่ได้ไหว้ส่งๆด้วย สร้างความประทับใจให้กับทุกคนทันทีเลย เพราะนี่คือสิ่งที่คนไทยเนี่ยจะทำเมื่อทักทายกันตลอดอยู่แล้ว เป็นการยกมือไหว้สวัสดีนะครับและลิซ่าเองเนี่ยก็เลือกที่จะทำที่นี่ด้วย แล้วก็ต่างประเทศลิซ่าก็ทำเช่นเดียวกัน พอรู้ว่าเป็นคนไทยเนี่ยลิซ่าจะสวัสดีตลอดเลย ครั้งนี้มาที่ไทยก็ยกมือไหว้สวัสดีไปเลยหนึ่งนะครับไม่มีการลืมความเป็นไทยแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็น global brand ambassador ระดับโลกก็ตาม แมตช์นี้เอาใจแฟนไทยไปเลยหนึ่งนะครับ ความสวยเนี่ยแฟนๆก็บอกว่าไม่รู้จะชมยังไงดี เพราะว่าก็คือสวยสวยก็คือสวยสวยก็เท่ากับสวยอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ลิซ่าเนี่ยมีความเป็นตุ๊กตามากเลย แต่งหน้าแบบนี้ทำผมแบบนี้แต่งชุดแบบนี้ แล้วแฟนไทยเนี่ยจะอยู่ยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่พารากอนแบบอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนใจเต้นรัวสั่นไปหมดทั้งตัวเมื่อเห็นความสวยปังของลิซ่าเนี่ย attack มาแบบตรงๆเลยทีเดียว และทาง Instagram Facebook เอ่ย X เอ่ยนะครับโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็กระหึ่มไปด้วยข่าวของ LISA ยิ่งเฉพาะใน X หรือว่า Twitter ตอนนี้เนี่ยยอดพูดถึง LISA เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะตามอ่านตามดูข่าวไม่ทันกันแล้ว วันนี้ลุคของ LISA ประทับใจแฟนคลับมากๆเลยนะครับทั้งทรงผมการแต่งหน้าการแต่งตัวและที่ประทับใจไปมากกว่านั้นก็คือการยกมือไหว้สวัสดีแฟนไทยพี่สื่อมวลชนที่หน้า backdrop ของทาง Celine นั่นเอง นี่คือความปังของ Global Brand Ambassador ระดับโลกของทาง Celine LISA Lalisa มโนบานั่นเอง ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลุคสาวเสือดาว LISA นั้น ให้กี่คะแนนเต็ม 10 เท่าไหร่ คอมเมนต์มา และประทับใจกับโมเมนต์ LISA สวัสดีหน้า backdrop ประกาศให้โลกรู้ว่า LISA from Thailand เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ อันยอง